ก่อนอื่นผมแนะนำตัวก่อนเนาะผมเอกสุพจน์ดนตรีไทย ผู้เปิดโอกาสให้ผมคือพี่สุงามวงวาน ต่อไปก็เป็นเรื่องเงินเงินแล้วครับเนาะเรื่องเงินนี่สำคัญไหมครับ สำคัญมากเพราะว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินใช่ไหมใช่ถ้าเรามีเงินคุณภาพชีวิตเราก็จะดีขึ้นใช่ไหมใช่ ทีนี้ผมอยากให้ฟังช่วงนี้ด้วยความสุขนะครับเพราะว่าเงินเนี่ยมันจะชอบไปหาคนที่มีความสุข ท่านเคยได้ยินอย่างนี้ไหมครับจนเครียดกินเหล้า จนเครียดกินเหล้าและท่านคิดว่าเขาจะรวยไหมครับ ไม่รวยเพราะเราต้องรวยมีความสุขดื่ม เอส โอ ดี อ่า เป็นไงครับบริษัทเรามั่นคงแน่นอนมีโรงงานเข้าตลาดหลักทรัพย์สินค้าเราไม่ต้องกลัวครับมีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับต่อไปก็เรื่องทำยังไง ถึงจะได้เงินนี่ทำยังไงตามผมมาเลยครับ นี่ครับ เปิดรหัสครับเราต้องมีรหัสรหัสรหัสตัวนี้คือไงพอเรามีปุ๊บเราก็ซื้อสินค้าในราคาพิเศษ และที่สำคัญ มันจะโอนเงินให้เรากรณีเราเราทำธุรกิจนี่รหัสเรียกรหัสเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยก็ได้ครับก็สามร้อยบาทครับ สามร้อยบาทตลอดชีพเออสามร้อยบาทหมายความว่าเราสมัครหุ้นส่วนน่ะสามร้อยบาทตลอดชีพและบริษัทแถมคุ้มครองอุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตหนึ่งแสนบาท อ่าถามว่าอยากได้ไหม ไม่อยากได้ เพราะว่าต้องเสียชีวิตเท่านั้นแต่บริษัทแถมให้นะครับก็มีตัวอย่างอุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดเวลาใช่ไหมใช่อันนี้แถมให้ครับและก็นี่ชุดคู่มือนักธุรกิจ ซื้อสินค้าในราคาพิเศษตลอดชีวิตเพราะเราเป็นหุ้นส่วนนะครับ และซื้อสินค้าโปรโมชั่นได้ตลอดชีวิต อ่าบริษัทเราจะมีโปรโมชั่นทุกเดือน แล้วก็นี่ทุกวันนี้เราก็ใช้มือถืออยู่แล้วใช่ไหมครับได้เข้าระบบสมาชิกเพื่อทำธุรกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมัครสมาชิกทางออนไลน์สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ได้ถ้าไม่มีเวลามาบริษัท อ่า แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ เราได้ธุรกิจ เราได้ธุรกิจด้วยสมัครสามร้อยเนี่ยเราได้ธุรกิจ ธุรกิจตอนนี้ก็คือเปิดไปเจ็ดประเทศละสามสิบสามสาขาและคุณหมอยังมี นโยบายจะเปิดอีก เปิดสาขาอีกนั่นเท่ากับว่าสามร้อยบาทเราเนี่ย สาขาหนึ่งไม่ถึงสิบบาทใช่ไหมใช่ แล้วต่อไปครับถ้าเกิดเรา อ่าอยากมีคุ้มครองกรณี อุบัติเหตุหนึ่งแสนเราก็ต่อปีละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นเองแค่ต่อประกันแค่นั้นเองอ่า ต่อไปครับ พอเราเป็นหุ้นส่วนแล้ว เราก็สามารถเอาสินค้าไปขายได้เลยครับสินค้ามีแปดสิบกว่ารายการสามารถเอาไปขายได้เลยครับเราก็ได้กำไรครับอย่างเช่น เอส โอ ดี กล่องนี้ราคาข้างกล่องเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่เราสมัครหุ้นส่วนแล้วเราซื้อได้ในราคาพิเศษ เจ็ดร้อย เก้าสิบบาท เราก็ได้กำไรแล้วครับสี่ร้อยสิบบาทต่อหนึ่งกล่องใช่ไหมครับต่อหนึ่งกล่องสี่ร้อยสิบบาทเนี่ย เหมือนกับทำงานเป็นวันเลยนะครับแปดชั่วโมงเลยนะครับอันนี้สินค้าเราก็มีแปดสิบบริการเอาอะไรไปขายก็ได้ครับอันนี้คือพอเรามีรหัสปุ๊บเราสามารถทำข้อนี้ได้เลยเราสามารถทำข้อนี้ได้เลยและต่อไป ถ้าเราถ้าเราอยากมีรายได้ มากกว่าขายปลีก คือรายได้หลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านนี่ครับเรามาทำคุณสมบัตินี่ครับเลือกประเภทหุ้นส่วนง่ายๆถ้าเกิดเป็นตำแหน่งเล็ก ก็เรียกว่าซุปเปอร์เจ็ดร้อยห้าสิบ พี วี ก็คือเป็นตำแหน่งเล็กๆแล้วก็ผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสที่ตำแหน่ง X ครับ สินค้าซื้ออะไรก็ได้ครับให้ครบ สามพัน พี วี ก็เป็นตำแหน่ง X ซึ่งเป็นตำแหน่งใหญ่ที่สุด และมีผล รายได้ครบทุกช่องทางและก็สูงสุด สองตำแหน่งเนี้ยมันจะแตกต่างกันเรื่องรายได้อ่าถ้าเลือกได้นี่เลือกตำแหน่งไหนครับ X X แน่นอนครับและพิเศษครับเดือนนี้ ถ้าคนที่ยังไม่ปิด X นะครับใครปิด X เดือนนี้ก็มีของสมนาคุณให้ ปิดซุปก็มีให้ครับปิดซุปก็มีให้ อ่าทีนี้ครับนี่ ตัวอย่างครับเซตภูมิคุ้มกันชุดนี้ ถ้าเราซื้อเซตนี้นะครับมันก็ได้แปดร้อยสิบห้าคะแนนแล้วก็นี่เป็นซุปแล้วเป็นตำแหน่งซุปแล้วก็ทำธุรกิจได้ แต่ถ้าเกิดเราอยากมีรายได้ครบทุกช่องทางก็ซื้อสะสมไปครับให้ครบ สามพัน พี วี คุณหมอใจดีครับให้สะสมได้สองเดือน อ่าสองเดือนหกสิบวันนะครับหลังจากที่สมัครแล้ว และก็เป็นครั้งเดียวด้วย ถ้าเป็น X ก็เป็นครั้งเดียวตลอดชีพเลย อ่าและต่อไปครับนี่ ทุกวันเราก็ซื้อสินค้าใช้แล้วใช่ใช่ไม่ใช่ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปซื้อที่อื่นใช่ไม่ใช่ ทีนี้เรามาเป็นหุ้นส่วนแล้วเรามาเป็นหุ้นส่วนซักเซสมอลแล้ว เราก็มาซื้อที่นี่ครับเดือนหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ พี วี เป็นเงินก็ หนึ่งพัน บาทบวกนิดหน่อยเพื่ออะไรครับ เพื่อจะรับรายได้ไงเพื่อรับรายได้ถ้าเราซื้อที่อื่นเราก็ซื้อแล้วซื้อเลยเป็นแค่ลูกค้าอ่าทีนี้แค่เปลี่ยนที่ซื้อของครับเปลี่ยนที่ซื้อของ นี่ครับสินค้าเราอย่างที่ได้ฟังไปเมื่อกี้นี้ที่เราต้องใช้อยู่แล้วครับในภายในบ้านอ่า นี่ รายได้จากเครือข่ายผู้บริโภคมันเป็นอย่างนี้ครับ ธุรกิจของเราเนี่ยมันเป็นธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคซื้อตรงอย่างที่เราฟังมาเมื่อกี้นี้ นี่ ครับสมมติเราอยู่นี่ครับ เราอยู่นี่เลยนะทีนี้ท่านสังเกตคะแนนนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี กับ สองพันสองร้อยห้าสิบ พี วี สองข้างนี้อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้มันอยู่นี่ก็ได้นี่ก็อยู่นี่ก็ได้ เรามาเราก็รู้แล้วว่า เราไปแนะนำคนให้มาซื้อของที่นี่แล้วเราจะได้เงินคืนอ่าเราก็ไปแนะนำลูกคนที่เรารู้จัก ข้างละคนอ่า พอสองคนนี้ซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี กับ สองพันสองร้อยห้าสิบ พี วี บริษัทก็จ่ายให้เราเลยครับอย่างนี้ครับถ้าเป็นตำแหน่งซุปหกร้อยบาท ถ้าเป็นตำแหน่ง X เจ็ดร้อยยี่สิบบาทเห็นไหมครับ สองตำแหน่ง เงินต่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบ รอบหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบแต่สิบรอบก็ พันสอง ยิ่งรอบยิ่งเยอะยิ่งห่างกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่ง X ดีที่สุดแล้วต่อไปยังไง คนที่ลูกเราไปแนะนำเนี่ยก็เป็นหลาน หลานไปแนะนำก็เป็นเหลน แนะนำต่อๆกันไปกี่ชั้นก็ได้ครับกี่ชั้นก็ได้ ขอให้อยู่ใต้องค์กรเรา ขอให้อยู่ใต้เราครับที่ไหนก็ได้ครับที่เรามีสาขาสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ สั่งซื้อที่พม่ามาเลเซียได้หมด ขอให้อยู่ใต้เราแค่นั้นเอง และก็ไม่จำกัดด้วยครับ ไม่จำกัดด้วย ยิ่งมีเยอะยิ่งดี อ่ายิ่งมีเยอะยิ่งดีทุกคะแนนครับทุกคะแนนที่คนซื้อของอ่ามันก็จะขึ้นมานี่ครับ มันจะขึ้นมานี่อ่า แล้วคิดยังไงครับ ถ้าเกิดสิบรอบคะแนนขึ้นมาสิบรอบเราก็ได้แล้วถ้าเป็น X เจ็ดพันสองร้อย บาทอ่า เดือนละถ้าเดือนละสามสิบรอบก็ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถ้าห้าสิบรอบก็ สามหมื่นหกพัน หกพัน บาทเห็นไหมครับยิ่งอยู่นานครับ ยิ่งอยู่นานคนเรายิ่งเยอะขึ้นใช่ไม่ใช่ เนี่ยถ้าถ้าเกิดทำคนเดียวยากไหมครับ ยาก แต่นี่มันเป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับเรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้ นี่ครับมันเป็นที่มาของรายได้หลากหลายหมื่นหลักแสนหลักล้าน ถ้าเกิดเรายิ่งอยู่นานคนเราเยอะขึ้นเดือนหนึ่งร้อยรอบ ก็เจ็ดหมื่นสองพันบาทแล้ว ชีวิตเราก็เริ่มมีอิสระแล้วใช่ไหมครับ งานประจำที่ทำอยู่พอมีรายได้อย่างนี้เราก็อาจจะ ถ้าเกิดมันมาสม่ำเสมอทุกเดือนเนี่ยเราอาจจะหยุดงานประจำก็ได้ แล้วเราก็มาทำอย่างนี้ ชีวิตเราก็เริ่มมีเวลาแล้วใช่ไหมใช่ แล้วถ้าเกิดเราอยู่นานครับ สามพันได้สามร้อยรอบสามร้อยรอบก็สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาท ยิ่งอยู่นานยิ่งเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเดือนละหนึ่งพันรอบก็เจ็ดแสนสองหมื่นบาท เดือนหนึ่งคุณจะมา กี่ร้อยกี่พันรอบไม่สำคัญบริษัทจ่ายสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย รอบ คูณด้วยเจ็ดร้อยยี่สิบก็เป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันบาท เห็นอย่างนี้นะครับตอนแรกผมว่าโอ้คนจะเป็นไปได้หรอแต่ตอนนี้สิบกว่ารหัสแล้ว ที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ก็มีอีกหนึ่งท่าน ครบแม็กเลยครับ หนึ่งพันหกร้อย รอบล้านกว่าบาทเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเขามีตัวอย่างรุ่นพี่ที่เขาทำได้ เราก็มีโอกาสทำได้ใช่ไม่ใช่ ขอให้ยืนหยัดอดทนกับมัน เขาทำได้เราทำได้แต่ต้องใช้เวลาบางคนก็อาจจะเร็วบางคนก็อาจจะช้าอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ อ่าแล้วยังไงนี่ ข้อนี้ครับเรียกว่าโบนัสลิขสิทธิ์ผู้นำมันจะเชื่อมโยงกับข้อเมื่อกี้นะครับ ข้อเมื่อกี้นี้คนที่เราแนะนำมาเขาเรียกว่าลูกลูกไปแนะนำเขาเรียกว่าหลาน หลานไปแนะนำเขาเรียกว่าเหลนสามชั้นนี่นะครับสามชั้นเนี่ย ถ้าเกิดสามชั้นนี้มีรายได้จากข้อเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นลูกบริษัทให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆถ้าลูกเราได้ข้อเมื่อกี้นี้รวมๆกันแล้ว รวมๆกันแล้วครับ หนึ่งแสนบาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงินให้เรา สองหมื่น บาทนะครับบริษัทก็โอนให้ลูกไป หนึ่งแสนบาทแล้วก็จ่ายให้เราอีก สองหมื่น บาทต่างหากนะครับแล้วก็ได้หลานอีกครับหลานอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นครับสามชั้น สามชั้นจากข้อสี่เมื่อกี้นะครับแต่ไอ้ที่ต่ำกว่าสามชั้นนั่นคือคะแนนคะแนนก็มาตีมันเป็นเงินแค่นั้นเอง ง่ายๆง่ายๆแค่นั้นเองครับแล้วก็ยังไงนี่ ถ้าเกิดบริหารองค์กรจนเป็นตำแหน่ง Diamond Elite ก็คือ เขียนเช็คให้ต่างหาก สองแสนบาทก็คือตำแหน่งนี้นะครับตอนนี้ก็มีหลายสิบรหัสแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ก็มีขึ้นอีกแล้วครับ เศรษฐกิจยังไงไม่ว่ากันที่อื่นมีปัญหาใช่ไหมใช่ แต่ที่เราเนี่ย นักธุรกิจ สำเร็จประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น Diamond ก็มีเพิ่มขึ้น Blue Diamond ก็มีเพิ่มขึ้นอ่าแล้วครับแล้วก็ Black Diamond ก็คือหกแสนบาทเขียนเช็คกันต่างหากนะครับ ตระกูล Diamond เนี่ยถึง Royal Diamond ก็สิบล้าน พูดง่ายๆเลยว่าถ้า เราอยู่นานๆมาถึงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็รับเช็คตามนี้เลยครับ ซึ่งผู้นำเราก็มีได้รับหลายท่านแล้วหลายสิบท่านแล้วด้วยนี่ตอนนี้มาถึงตำแหน่งนี้ด้วยเห็นไหมครับเจ็ดปีแค่นั้นเองเจ็ดปีแค่นั้นเองเจ็ดปีกว่าๆและถ้าเกิดเป็นสิบปีสิบห้าปีคนในนี้หลายท่านอาจจะมาถึงจุดนี้ก็ได้ ถ้าไม่เลิกล้มไปซะก่อนใช่ไม่ใช่ มันเป็นโอกาสแน่นอนอยู่แล้วครับมันมีโอกาสแน่นอนมันมีโอกาสแน่นอน และนี่ หลังจากที่ได้เงินคุณหมอยังใจดีก็มีนี่ทริปท่องเที่ยว ตั้งแต่ที่เปิดบริษัทมาก็ไปเที่ยวกันแล้วครับแต่ตอนนี้ เนื่องจากโควิดเนาะ ไปไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้คุณหมอก็ยังใจดีครับ ในในเมื่อไปต่างประเทศไม่ได้ให้เที่ยวในเมืองไทยนี่นะแต่เราต้องทำคุณสมบัติให้ได้ที่ผ่านมาเดี๋ยวชมคลิปครับที่ผ่านมา นักธุรกิจก็ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันครับที่ไหนเอ่ยนี่เชิญชมครับ เชิญตบมือหน่อยครับผมที่ท่องเที่ยวครับที่ผ่านมาที่ผ่านมา ครับนี่บรรยากาศที่ผ่านมาครับบรรยากาศที่ผ่านมาก็ นักธุรกิจเชียงใหม่เราก็ไปเที่ยวหลายท่านอ่า แล้วก็ถ้าเกิดเราไปครั้งนั้นไม่ทันมาดูคลิปต่อไปครับว่า ไปเที่ยวที่ไหนครับ
You turn toward me and look so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. And underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. You're silent for me, I'm in Is calling, you must return to the wild. The silent calling, the wind is calling, you must return to the wild, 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 wild.
ครับขอเสียงตบมือหน่อยครับนะครับ อยากไปเที่ยวไหมครับ วางแผนกับผู้แนะนำท่านมาครับว่าทำคุณสมบัติอย่างไหนถึงได้ไปครับทีนี้สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์หรือว่าคนที่มาใหม่หรือว่าเคยทำธุรกิจตัวอื่นมาก่อน ก็ ไม่มั่นใจว่าทำได้ไม่ได้แต่ของเรานี่มีครับ มีพูดง่ายๆมีโรงเรียนสอนโรงเรียนสอนการทำธุรกิจอย่างที่เข้ามาเนี่ยก็คือ Restart ครับเราก็มีครับมีระบบสอนต่างๆเนี่ยผู้ประสบความสำเร็จต่างๆก็เข้าระบบพวกนี้ครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จอ่าแค่นั้นเองเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสักสามท่าน ว่าว่าที่เข้ามาทำเนี่ย ประสบความสำเร็จถึงนั้นถึงระดับไหนแล้วและผลลัพธ์เป็นแบบไหนบ้างอ่าเรียนเชิญทั้งสามท่านครับเรียนเชิญนักธุรกิจรุ่นพี่ทั้งสามท่านครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ ท่านหนึ่งครับเรียนเชิญครับ อ่าเดี๋ยวช่วยแบ่งปันหน่อยครับว่ามีวิธีการแบบไหนและตอนนี้ผลลัพธ์เป็นไงบ้างครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อพี่แอนกาญจนาภูช่างทองค่ะผู้เปิดโอกาสน้องอ้อดอกไม้ชัยประภาค่ะ ค่ะอาชีพเดิมก็เกษตรกรนะคะเนาะตอนนี้ก็ผันตัวเองมาทำ Success More คือร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะคือ เกษตรกรจบแค่ป สี่ นะคะเนาะแต่เราก็มีฝัน อยากมีบ้านอยาก ส่งลูกเรียนหนังสือคือเราจบแค่ป สี่ นะคะคือชีวิต ลำบากมากทำงานหนัก ทีนี้เรามีเป้าหมายเรามีฝันเราก็อยากให้ลูกเราจบสูงๆเพื่อจะได้มีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเราเนี่ยค่ะคือถ้าอาชีพเกษตรกรเนี่ยย้อนไปเนี่ยคือต้องใช้แรงอะค่ะใช้แรงของเราอะ แต่ด้วยอายุของเราอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะพี่ก็ไม่ไหว ก็เลย เป็นคนคนหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ตัวเองอะค่ะก็เลยเปิดโอกาสให้ตัวเองคือน้องอ้อมาชวนก็ลองรับเอาโอกาสไว้แล้วก็เข้ามา ฟังเหมือนทุกท่านเลยค่ะแล้วพี่ชอบ อ่าตรงไอแชร์คือตรงนั้นอะพี่ชอบหน้านั้นชอบมากเลยจะไม่พูดไม่ได้เลยคือหนึ่ง ไม่จำกัดวุฒิเพศวัยเลยค่ะ
ใช่ครับ
ไม่จำกัดเลยอ่ะจะอายุอ่ะเรียนการศึกษาหรือเอาเท่าไหร่นะคะได้แล้วก็อีกข้อหนึ่งอ่ะรายได้ไร้ขีดจำกัดเนี่ยค่ะพอพี่ฟังเสร็จแล้วปุ๊บอ๋อมันไม่เกี่ยวกับการเรียนวุฒิอะไรก็แล้วแต่หรืออายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณทำได้แล้วก็ชอบตรงที่ว่ารายได้ไร้ขีดจำกัดอันนี้ค่ะพี่ก็เลยเข้ามา
อืม ครับ
อ่ะเข้ามาเรียนรู้เหมือนทุกท่าน
ครับ
อ่ะแล้วก็ชอบตรงที่มันมีระบบสอนเรามี upline มีพี่เลี้ยงคอยสนับคอยสนุนคอยอ่าโค้ชคอยสอนเราเนี่ยก็เข้ามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองจากที่ไม่รู้อะไรก็เรียนรู้ค่ะลงมือทำ แล้วก็งานที่ทำให้พี่ตัดสินใจก็คือพี่ไปเข้า งาน The Success ที่ผ่านมาเลยค่ะทำให้พี่ตัดสินใจแล้วก็ตัดสินใจที่จะสำเร็จแล้วก็กล้ากล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะเรียนรู้ทุกอย่าง
ครับ
จนณปัจจุบันเนี่ยค่ะจากวันนั้นจนถึงวันนี้อะค่ะพี่จบป สี่ แต่พี่สามารถส่งลูกพี่อะค่ะจบปริญญาตรีได้ค่ะ
เอ๊
ค่ะเนี่ยค่ะ มันอยู่ที่ตัวของเราค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองและณปัจจุบันนี้จากคนจบป สี่ อ่ะมีเงินรวมรายได้ล้านกว่าบาทเลยค่ะ
เอ๊
ค่ะ ก็จะ บอกเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะเนาะว่าถ้าเรา เป็นคนหนึ่งที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะเนาะแล้วก็รักการเรียนรู้
ครับ
ลงมือทำและมีความเชื่อมั่นพี่จะเชื่อมั่นค่ะหนึ่ง พี่เชื่อบริษัทเชื่อระบบ สองพี่เชื่อโค้ชของพี่ค่ะเพราะโค้ชของเราอะ upline ของเราอะเขาก็ต้องอยากให้เราสำเร็จเราก็ต้องเชื่อให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สามแล้วก็ต้องเชื่อตัวเองค่ะว่าเราต้องทำได้เราทำได้เราทำได้เพราะฉะนั้นถ้าสามอย่างนี้ถ้าเราทำได้เราเชื่อสามสิ่งนี้ค่ะเราประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครั บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าท่านต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ ผู้เปิดโอกาสให้ก็คือพี่เล็กอรวรรณค่ะ เอมีอาชีพพนักงานประจำของบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นคนที่ว่าอยากจะหารายได้เสริมอะค่ะ คือการทำงานที่ที่เราเป็นทำงานประจำอยู่เนี้ยมันรายได้มันไม่เพียงพอเพราะว่าค่าใช้จ่ายของเรามันมีเยอะ แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไรดี
ครับ
ที่มันแบบว่าสามารถที่แบบว่าทำควบคู่ไปกับงานประจำของเราได้ เพราะว่างานประจำอ่ะมันจำกัดเรื่องของเวลาอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าพอดีพี่เล็กเขาก็มาแนะนำในเรื่องของธุรกิจ Success More เด็กก็ได้มีโอกาสเข้ามาฟังใน ที่บริษัท คือฟังตอนแรกเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยบริษัทนี้ดีนะอะไรเงี้ยเราก็เข้ามาศึกษาเรื่อยๆนะจนเราเข้าใจในเรื่องของอ่าเข้าใจในเรื่องของบริษัทแล้วก็เรื่องของแผนทีนี้มันก็ทำให้เราเห็นโอกาสโอกาสหนึ่งเราก็เลยตัดสินใจตัดสินใจสมัครก่อนตอนแรกก็คือยังไม่ได้สนใจ
ครับ ครับ
อะไรมากมายก็คือว่าเราก็ยังใช้ชีวิตปกติอ่ะคือเราอยู่ในโซนที่แบบว่าสบายใจอยู่พื้นที่ในสบายสบายใจแต่นะ พอดีจังหวะที่ว่าผ่านมาที่ว่ามีในช่วงของโควิด
ครับ
นะโควิด คือวิกฤตตรงเนี้ย เราเจอมากับตัวเองก็คือว่าพอดีว่าบริษัทอ่ะ เขาแบบว่าปลดพนักงานออกเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นกับเรานะก็คือด้วยความที่ว่าเราเราใช้ชีวิตเราเราเราอยู่ในแบบว่าสบายใจอ่ะเราคิดว่าเรามีอยู่อะไรเงี้ยมันคงไม่มีปัญหาอะไรแต่พอมาเจอวิกฤตอย่างนี้ปุ๊บ มันทำให้เรารู้ว่า คือมันอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะมันจะทำยังไงในในช่วงที่เราตกงานแรกๆคือทำอะไรไม่ถูกเลยแต่พอดีว่าเราอ่าสมัคร
ครับ
Success More ไว้ก่อนแล้วก่อนหน้านั้นก็คือเราก็ได้เข้ามาเรียนรู้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะทำจริงๆจังๆนะพอดีว่า ไม่รู้จะเอารายได้จากตรงไหนมาเพิ่ม ก็ตัดสินใจนะ คุยกับ upline แล้วก็โค้ชปรึกษากันเขาก็ให้เราทำตามระบบแล้วเราก็ตัดสินใจทำตามที่ upline upline บอกนะ
อืม
หลังจากนั้นก็คือว่าทำมาได้ประมาณ สามเดือน
ครับ
นะก็มีรายได้เข้ามาจากตรงนี้จาก Success More ตอนแรกเราไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะได้จริงๆนะ ก็คือแบบว่า สามเดือนก็ขึ้นตำแหน่งบอสเลย
อื
นะ
ม
หลังจากที่เราตัดสินใจนะ ตอนนี้นะคะเอ๋ก็ทำมาประมาณสี่เดือนแล้วก็มีรายได้รวมอยู่ที่สี่หมื่นกว่าบาท
ครับ โอ้
ก็คืออย่างน้อยก็คือว่า อ่ามันก็เป็นรายได้เสริมนิดๆหน่อยๆหลังจากที่แบบว่าเราตกงานก็คือแบบว่าเนี่ย พอเราตกงานปุ๊บเราไม่ไม่สามารถที่จะไปสมัครงานใหม่ได้ทันทีเพราะว่าในช่วงแบบนี้มันมันสมัครยาก
ยาก อืม
ก็ในเรื่องของวุฒิด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอ๋อยากจะบอกเพื่อนๆนะที่แบบว่ากำลังลังเลแล้วก็สงสัยอยากจะทำอาชีพเสริมอยากจะทำอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ อืม
เราไปทำอ่างานถ้าเราทำโอทีเพิ่มเราก็เหนื่อยกับเรื่องของเวลาแล้วก็ร่างกายของเราด้วย
ใช่
เราลองเข้ามาศึกษา Success More ค่ะแล้วเราก็ลองตัดสินใจดูค่ะ สุดท้ายนี้ก็ มีแค่นี้ค่ะ
ครับโอเคครับสุดยอดครับขอบคุณมากครับผมอ่าท่านสุดท้ายครับท่านสุดท้ายเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ป้อมปิยวันนะคะ ผู้แนะนำให้โอกาสคือพี่โบสายสมรค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีพี่โบสายสมรก็คงไม่มีพี่ป้อมอยู่ตรงนี้
อ่า
นะคะเพราะว่าพี่โบสายสมรพยายามดึงมาตลอดเวลา แต่เราก็สมัครเป็นสมาชิกไว้นานแล้วค่ะแต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจเข้ามาแม้กระทั่งเข้ามาฟัง เอ่อเข้ามา restart เข้ามาอะไรสักอย่างเราบอกว่าโอเคเราไม่เอาเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวพอ นะแต่ว่าจะให้มาทำธุรกิจตอนนี้คือยังไม่คิด จนกระทั่ง ตอนหลังมาเราเจอพิษเศรษฐกิจแล้วก็ไปทำงานที่โรงแรมพอทำงานที่โรงแรมปุ๊บก็มาเจอโควิด ก็ถูกปลด ออกจากงาน นะแล้วหลังจากนั้นพอเราว่างปุ๊บ น้องโบสายสมรก็โทรมา บอกว่าพี่มี เอ่อ เครื่องจะมาสาธิตน้ำ น้ำด่างแล้วก็อะไรคือน้ำด่างเอามาเลย เอามาปุ๊บเพอเอิญเจอเพื่อนก็เป็นการเริ่มต้นธุรกิจซึ่งเพื่อนที่มานั่งฟังด้วยเขาก็อยากได้พอดีก็เลยเป็นการปิด คือเหมือนกับเป็นธุรกิจที่คือเราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะต้องมาทำแต่พอเราเห็นตัวเลขในรายได้ที่เราได้ครั้งแรกเราก็ตกใจเอ้าเป็นรายได้ของเราจริงๆเลย นะก็เลยตัดสินใจสนใจเข้ามา เข้ามา restart เข้ามา ที่สาขาศึกษาพยายามศึกษาทุกอย่างจนตอนนี้คือถึงแม้รายได้จะยังไม่ ยังไม่เยอะแต่ก็ตอนนี้ขึ้นตำแหน่งบอลแล้วนะคะ
เย้ ครับผมครับขอบคุณมากครับขอเสียงตบมือให้สามท่านหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับที่ฟังสามท่านไป ไม่มีความรู้จบจบแค่ป ปสี่บางคนก็ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับธุรกิจพวกนี้เลยแต่ก็มาสำเร็จได้ นะครับเพราะเรามีระบบเรียนรู้ไงครับธุรกิจตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับข้อดีของเขาคือไม่จำกัดเพศวุฒิไป แค่เราเปลี่ยนชื่อซื้อของแล้วก็ไปชวนคนเปลี่ยนชื่อของแค่นั้นเองแต่ที่มากกว่านั้นมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะครับมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเลยเราแค่เปลี่ยนชื่อของมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเลยนะครับบางคนทำงานประจำถ้ามีรายได้สูงๆขึ้นไปเนี่ย อาจจะ drop งานประจำไว้ก็ได้ชีวิตเราก็อาจจะมีคุณภาพมากขึ้นใช่ไหมใช่สามารถมีเวลามากขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดทุกท่านมีความเชื่อครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าทุกท่านทำได้ ขอให้ทุกท่านบริหารความเชื่อนี้ให้มั่นคง แล้วก็ความเชื่อที่ว่าท่านท่านบริหารเนี่ยมันจะทำให้ท่านสำเร็จแน่นอนครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ